ฮอดแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้เฮามาฮับพนาท่านแล้วเรียบร้อยทักทายแฟนคลับแน่
ท่าน ประธาน
ประธานรุ่นเราจะได้เดินทางไปสู่จังหวัดใดก่อน
ชีบุรน
<laughs> เอาเท่านี้ เราถึงไหนกันแล้วแม่โอ
ตอนนี้อยู่ปตทก่อนขึ้นเขานะคะ
วังน้ำเขียว ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ นั่นนี่นั่นนี่
หมอกเม็ดใหญ่มาก
หมอกเม็ดใหญ่มาก ดูบรรยากาศว่ะหมอกแบบ
หมอกแน่นจนแฉะ
<laughs> จนจืดจนเมียกไปแล้วดูผาน้ำย้อยว่ะ
ตอนนี้มาร้อยเอ็ดดูมาแล้วเขียว
<laughs> ตอนนี้ถึงไหนแล้ว แนน
สารคามน้องกี
เปิดแล้วอ๋อ ฮอต ถึงไหนแล้วแม่ ถึงไหนแล้วหาอะไรน่ะ
สายชาร์จแบต
สายชาร์จแบตดูกระเป๋าการไปเที่ยวเขานะครับ ดูว่าในกระเป๋าอะไรมาบ้าง
คือลืมไหนก็ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวเราหา ว่าจะไม่ยกออกมาแล้วนะ กางเกงในแม่เอามาบอ ตายบอว่ามีบันนี้ ว่าเห็นบันนี้
ทำไมบอกจะมาไหนนี่ไว้แป้งฉันทำไมฉันเหนียวอย่างนี้ล่ะ
เห็นเลยสวัสดีค่ะ เป็นยังไงถึงแล้ว
อืดท้องมากเลยค่ะ
อืดท้อง
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วมาถึงไหนแล้วชนถึงชลบุรีแล้วลูก
เลยชนเลยชนมาระยอง
มาระยองเลยชนมานะคะ ให้อันนี้กสทชค่ะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ ค่ะป้าขนาดใสแต่ว่าอันนี้น้องเปรี้ยวสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางครัวกันนะคะ อันนี้แม่ครัว เป็นยังไงน้องป้าหนาคือฉ่ำว้าวแต่ว่า มันนี่นำเสนอเมนูอย่างมันเนี่ย
เบิ้งนี่แหละจ้ะที่เห็นนี่แหละ
เอา
ขนมจีนน้ำยาค่ะน้ำยา
น้ำยาไก่
ไก่
พี่แม่ครัวผู้ล่างสวยส่งตรงจากฮอนด้า ย้อนร้อยแหมเขาเอิ้นว่าย้อนร้อยตั้งแต่กี่สมัยยุคม.6นี่เราเห็นหน้าที่นี่คือเป็นแนวประจำเราเลย
จ้า
กินแต่บอกฮุ้งเมย์เพื่อนนี่ เอาจากท้ายแฟนกับแฟนเพลงแน่นะ ให้อีปุ๋ยสามารถชิงพ่ท่านครบเลยค่ะเมื่อนี่บ้านครบ
โอ้ยเดี๋ยวมาไก่นะ
<laughs> นี่มีเลียดพร้อมใส่เลียด สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อร่วมเอาโบกมือทางใต้แฟนคลับแน่ผู้ใดนี่เนี่ยบอกซื้ออีหลีแน่ บอกซื้ออีหลีแน่เซ็กซี่แน่ เถ่าบันไดพี่น้องเพื่อนเบื้องนี่อันนี้จูนอันนี้คู่ออม
ผมไปทำเด็ก
อันนี้เป็นไพ่เดียมากเลย พี่น้องทางอุดร อันนี้กสทชนี่กสทช
คือว่าอย่าง
คือว่าอย่าง
ไปหาหมอสำนักงาน
อ๋อติอันนี้สิตัดเสียงออกเลยสิดูดเสียงเดี๋ยวนี้ตูด อันนี้แค่นอนเนี่ยว่าอะไรแล้ว ถ้าพี่เดบันนี่ ถ้าอุบล อันนี้เดบันนี่ บางพี่ บางพี่บางอันกับว่าพี่ มื่อนี้ถือว่าเป็นการกินข้าว ร่วมกัน เออ เอาฮอนด้าลืมข้าวตลาดฮอนด้าบนแท็กซี่เนาะ เดี๋ยวจะไปดูดอยู่จะไปดูดเสียงออกอยู่ หาแนวอยากของ แบบ เป็นไงประสบการณ์ไม่เห็นงานอยู่ทั้งกระบิน เอา อ๋อ คือแบมือนี่ล่ะง่ายเมื่อแบมือ เดี๋ยวก็ง่ายจับยังไปยังก็เป็นเงินเบิดดีใจน้ำเพิ่นเพิ่นรวยเพิ่นรวยมาดูดวง เป็นไงผู้เป็นกู้อยู่ทั้งบัญชางนี่เจ้าของสถานที่ เอาอัดบ่ล่ะนี่ เอาตอนนั้นละมื้ออื่นเขาสิพาไปหลัวไปลองมื้อนี้ขออนุญาตทีมงานกินข้าวซะก่อนแต่ว่าเดินทางมาจากไก่ผู้หนึงมาจากพูนนะ อุบลก็มีอุดรก็มี ขอนแก่นสารคาม บุรีรัมย์โคราช ปราจีนบุรี บางพีจากกรุงเทพอันนี้มาจากไสนี่ เธออยู่ไสอะ กรุงเทพพี่น้องทางกรุงเทพโอ้ยเป็นแต่กินครับ แล้วกรุงเทพแล้วว่ามีเกี่ยวกับปุ่นเด้เรามาแต่กินกับปุ่นทางอุบล ที่ไม่หิวเข่ามาจากแต่เที่ยงกุจลา ครับขายญี่ปุ่น เอาเป๊ปซี่เขาก่อนเด้อตอนนี้ก่อน